สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลของสาวไทยที่เล่นอยู่ในลีกสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มี สาม สาวไทยนะครับที่เล่นอยู่ในลีกสหรัฐอเมริกา ซึ่งในลีกของอเมริกามีอยู่ สอง ลีกนะครับ ก็คือ LOVB League นะครับกับลีก พี วี เอฟ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Pro Volleyball Federation นะครับ ใน LOVB League นี้ก็จะมีปิยะนุช แป้นน้อยนะครับเล่นให้กับทีม Atlanta นะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในอันดับหนึ่งของลีก ส่วน พี วี เอฟ นะครับเดิมมีชมพู่นะฮะพรพรรณ ชมพู่ พรพรรณก็เล่นอยู่คนเดียวนะครับ แต่ล่าสุดนุศราต้อมคำหรือเจเจของเรานะครับก็เพิ่งเซ็นสัญญาเล่นให้กับลีก พี วี เอฟ นะครับ โดยชมพู่เล่นให้กับทีม Orlando Valkyries นะครับ ส่วนเจเจนุศราเล่นให้กับทีม Columbus Fury นะครับ ซึ่งขณะนี้อยู่อันดับ แปด เรียกได้ว่าเป็นอันดับบ๊วยหรืออันดับสุดท้ายของลีกนะครับ เจเจก็มีภารกิจหลักก็คือจะต้องช่วยทีม Columbus Fury หนีบ๊วยให้ได้นะครับ ก็นุศราต้อมคำหรือเจเจของเราก็เป็นที่รู้จักกันในสหรัฐอเมริกาก็เนื่องจากว่าทั้งชื่อเสียงและก็เจเจเคยมาเล่นที่อเมริกาเนี่ยหลายครั้งนะครับสำหรับ พี วี เอฟ ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นให้กับทีมโมโจโดยมีผลงานพาทีมสู่อันดับที่ สาม ของลีกนะครับแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่หนักพอสมควร ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระแสวอลเลย์บอลของ พี วี เอฟ นะครับเดิมมีแค่ชมพู่คนเดียวนะก็ทำให้เรตติ้งแซงบาสเกตบอลและก็อีกหลายกีฬาในสหรัฐอเมริกานะครับยิ่งได้นุศราเข้ามาร่วมในลีก พี วี เอฟ โอ้โหก็นับว่าเป็นความฉลาดทางธุรกิจเลยนะครับเรตติ้งก็น่าจะกระฉูดเพิ่มมากขึ้น มาเข้าโปรแกรมสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่านะครับเวลาที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับคือเวลาแข่งขันได้ปรับเวลาเป็นของประเทศไทยแล้วนะครับเรามาเริ่มโปรแกรมแรกของสัปดาห์นี้กันเลยนะครับวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับก็เป็นลีก LOVB หรือ League One นะครับทีมแอตแลนตาของแป้นนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ในอันดับหนึ่งนะครับเจอกับโอมาฮาซึ่งเป็น home game เป็นเจ้าบ้านนะครับโอมาฮาอยู่อันดับ หก ชนะ ห้า แพ้ สิบ ส่วนของแป้นอันดับหนึ่งนั้นชนะ สิบสอง แพ้ สาม ก็น่าจะเป็นเกมที่สบายของสำหรับทีมแป้นนะครับเพราะว่า สองทีมนี้เจอกันมา สอง ครั้งแป้นก็ชนะเมื่อ สอง กุมภาชนะ สามต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ สอง มีนาชนะ สามต่อสอง ก็เป็นอะไรที่สบายนะครับสำหรับของแป้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าทีมของแป้นไปรอเล่นเพย์ออฟในรอบ semi-final นะครับคือทีมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยไปรอเพย์ออฟนะครับส่วนอันดับสองนี่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นทีมไหนนะครับแต่อันดับหนึ่งแน่นอน ทีมแอตแลนตาของแป้นนะครับไปรออยู่แล้วนะครับ ส่วนทีมอันดับ สามถึงหก ก็จะไปเล่นเพย์ออฟในรอบ quarter final นะครับ ก็แสดงความยินดีกับแป้นนะ <laughs> ไปปีแรกก็ตอนนี้ก็ไปรอในรอบ semi-final เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ก็ทาง YouTube ของ LOVB ถ่ายทอดสดให้พวกเราได้ชมกันนะครับ คู่ต่อมานะครับ จะเป็นลีกอ่า พี วี เอฟ นะครับ วันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ น อีกแล้วนะครับ เจเจ กับชมพู่นะครับ เล่นวันเดียวกัน เวลาเดียวกันเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรามาเริ่มของอ่าชมพู่ก่อนนะครับ ทีมOrlandoของชมพู่นะครับ ซึ่งขณะนี้หล่นอยู่เป็นอันดับ สี่ นะฮะ เจอกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาซึ่งเป็นทีมอันดับ หนึ่ง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นงานหนักพอสมควรเลยนะครับ ก็ของชมพู่ชนะ สิบสอง แพ้ แปด ส่วนโอมาฮาชนะ สิบสี่ แพ้
ห้า
นะครับ ก็คู่นี้ยังไงชมพู่ก็ต้องพยายามรั้งอันดับ top four ให้ได้นะครับ เพื่อที่เล่นรอบต่อไป คู่นี้ก็ถ่ายทอดโดย วี บี ที วี นะครับ เราอาจจะหาดูกันยากหน่อยสำหรับคู่ต่อมานะครับ เวลาเดียวกันนะครับ หกโมงเช้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคู่ของเจเจนะครับ Indy Ignite ทีมอันดับ สาม นะครับ เจอกับ Columbus Fury ของ เจ เจ นะครับ ภารกิจหลักของ เจ เจ ก็คือต้องหนีบ๊วยนะ เจ เจ เป็นทีมอันดับ แปด นะครับ ส่วน Indy Ignite ก็ต้องพยายามให้ตัวเองอยู่ใน top four ตลอดนะครับ สถิตินะครับของ Indy Ignite ชนะ สิบสอง แพ้ แปด เท่ากับของ Orlando ชมพู่เลยนะครับ ส่วน Columbus Fury ชนะ ห้า แพ้ สิบห้า สำหรับคู่นี้ก็ YouTube ของ พี วี เอฟ ถ่ายทอดให้พวกเราได้ชมกันนะครับสำหรับช่องทางในการรับชมนะครับ ก็ไปที่ Facebook Page Emma X Volleyball นะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งลีก ยู เอส เอ ทางเพจของ Emma ก็จะถ่ายทอดเกือบทุกครั้งเลยนะครับ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ด้วยการกดติดตามกด subscribe ช่อง Jowsports นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ